เพื่อนๆคะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในมืออ้อค่ะ ที่เป็นลูกลายๆคล้ายๆขดหอยเนี่ย เขาเรียกว่าลูกกอแจง เป็นกอที่ขึ้นอยู่ทางทางภาคใต้ของไทย เห็นไหมคะ นี่จะเป็นลายก้นหอยอย่างเงี้ย สวยงาม เอาไปทำแบบ ไม้ปัดเอาไปทำแบบผลของแบบไปไปทำงานประดิษฐ์ได้นะ เอาไปปลูกก็ได้แบบเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่าลูกกอแจง เป็นอีกหนึ่งในสายพันธุ์ของลูกกอ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า สายพันธุ์ในในในไทยนะคะ เอ่ออ้อเนี่ยได้ลงคลิปวิดีโอเกี่ยวกับพันธุ์ลูกกอไปหลายคลิป ซึ่งตอนนี้ลูกกอที่อ้อมีอยู่จะมีอยู่ทั้งหมดห้าสายพันธุ์ สายพันธุ์แรกเนี่ยคือเนี่ยลูกกอเขาเรียกว่ากอแจง ต้นมันจะสูงใหญ่มากเลยนะ ต้นมันใหญ่ยังกับต้นตะเคียนทองนะคะเพื่อน ส่วนลูกกอตัวที่สองนี่ พอดีมีเม็ดให้ดู อันนี้คือกอหิน กอหินนี่จะนิยมเกิดทางอีสานนะคะ ทางอีสานจะมีเยอะ ซึ่งกอหินนี่กินได้นะเพื่อนๆทานได้คั่วทานได้นี่คือกอหิน ส่วนอีกชนิดหนึ่งเป็นกอขี้หมู อีกชนิดหนึ่งเป็นกอขี้หมูกดเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่ากอขี้หมูนะ อ้อลงคลิปไว้แล้ว กอขี้หมู นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือกอเดือย อีกตัวหนึ่งคือกอใต้ อ้อมีอยู่ห้าอย่าง ห้าอย่างคือหนึ่งกอแจง สองกอหิน สามกอใต้ สี่กอเดือย ห้ากอขี้หมู มีห้าสายพันธุ์ ใครใครสนใจอยากจะได้พันธุ์ลูกกอไปปลูกสะสม นะคะ หรืออยากจะได้เม็ดสวยๆแบบเนี้ยไปทำงานประดิษฐ์ งานประดิษฐ์ งานฝีมือ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อังสราศูนย์เก้าค่ะเพื่อนๆค่ะกับ กอ นะคะกอแจงขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ